ไม่ค่อยได้ยิงเลยเว้ยของวันนะ
ชุดนี้เดียว
คิวเดทสาม
ของคุณเต้เป็น iOS อะไรอะครับ
สิบหกครับ ยังไม่อัพครับ
อืม
ไม่อยากอัพ
<laughs> กลัวผลก็กลัวผลกลัวผลตามกลัวผลกระทบใช่ไหม
จุกเลย เออ แล้วผมจุกแล้วตอนนี้
Welcome to P U B G Mobile.
ว่าถ้ากระตุกโอ้ผมก็เล่นลำบากอะ แน่นอนอ่ะก็
Good luck, mates.
เปิดไมค์ใหม่ด้วยนะ
Let's head to Icebrock.
แชมป์เอามามี่ป่ะแชมป์ แชมป์มามี่ไหม
เอ๊ะเปิดแล้ว
ได้
ผมน้ำนี่ดีเนาะไฟเข้าหลายชุดครับ
แล้วเสียงเสียงไม้เนี่ยคือเป็นเฉพาะของผมหรือว่าเป็นของคุณเต้ด้วย
เป็นของ
แจ็ค
iOS ไม่รู้ว่าใคร
ผมไม่แน่ใจแต่ผมปิด
iOS จะเป็น
อืม
ผมผมปิด ผมปิดด้วย
Yeah, yeah,
เดี๋ยวตาหน้าลองสลับดูดิเดี๋ยวผมลองคุณเต้ ผมลองปิดก่อนนะคุณเต้ไม่ต้องปิดนะแล้วดูว่ายังได้ยินเสียงอยู่หรือเปล่า
ได้ครับ
We will be taking off soon.
ได้
Be prepared.
ดาเซียสวยเนาะ
อืมสวย ดีแล้วที่ได้คันนี้แต่ดาเซียมันสวยทุกคันอะ
แต่มัน เสียดายไม่มีด่านนี้นะ
ไฟ เร็วเร็ว ไฟไฟผมว่าไม่ค่อย
Let's head to here.
yeah, yeah, yeah.
ไม่ค่อยโดนอ่ะ
ลายเลยนะ ลายของอะไร
โอ้มีคนครับ
มีตีหนึ่ง
เมตี้นะ
มันจริงหน่อยเถิด
เอาไปปราสาทก่อนดีกว่า
มันลงประสาทเลยเว้ย
ผมลงร้านค้า
มันมาปราสาทด้วย
ผมลงร้านค้า
มันลงบ้านคู่มันลงมันลงบ้านคู่เหรอเอ้ยมันลงปราสาทปะวะ
เข้าก่อนได้เปรียบเว้ย ลงปราสาทลงปราสาทเข้าก่อน
ประสาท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 
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมต้องโดดช้าว่ะเฮียเอ้ยมัวแต่มอง
ได้เปรียบเว้ย
มองอย่างอื่น
น่าเหยียบแม่งบอกต้องนะกู มาดิไอ้เหี้ยลูกซองกูเลย
แกล้งทำลั่นไปสักทีหนึ่งก็ไม่กล้าเข้าหรอก
เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาเอา
เชี่ยยิงผมว่ะ
เอาตะโก้มานะแจม
วิ่งไปบ้านหกหลัง
โอเค
ผมมาก็เรียบร้อยแล้ว
มันสายมัน
เอ๊ะ มือไม่มีกาวเลยเว้ยเลื่อนไม่ชอบหลุดจอ
มันล้อมรอบปราสาทเราไว้ <laughs> ออกไปไม่ได้
ยังข้าว ยิงกูก่อน มาละสัตว์
น่าจะตรงบันไดปะ
Watch out!
เนี่ยตรงเนี้ย
หลัง
ตรงนี้จะตัว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจะยิงได้จะยิงจะยิงได้จะยิงได้จะยิงได้
ดักรอรอเลย สวยฮะคุณเต้
ล่วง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 เหลือบันได
อันนี้ซ้ำให้
อันนี้อันนี้ซ้ำใช่ไหม
เอาดิ
มาเลยไอ้เหี้ย
แล้วหลังหลังปราสาทมีไหมฮะ
โอเคล่วงสอง
เฮ้ยคว้ายังมาเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเดินต้องต้องต้อง
เออเหมือนคว้ายังนะพี่
ล่วงสอง
เจ๊เห็นไหม
ไม่เห็นนะ ฝั่งไหนฝั่ง
บอกไม่ได้ปะ
หมดแต่ยังไม่ซ้ำ
ฝั่งฝั่งบ้านฝั่งบ้านคู่เหรอ
ใช่
ตรงหลัง เตรียมอยู่หลังกำแพงยังไงไหมเดินออกไป
Awesome.
ทิ้งของหมดเลยว่ะ
เน็ตก่อน
ไม่เห็นนะ
ตุ่ม
เท่าที่ดูไม่เห็นนะ
ไปแล้วปะ
เป็นปืนจานดีกว่า แหม เมื่อกี้ผมยิงตรงปราสาทแม่ง
เดินลงหลังออกมาวะ
ดัก
I got supplies.
มันจะถอยไวขนาดนั้นเลยวะ ตัดใจง่ายนะ
ไม่รู้ว่าผมตามผมอยู่ฝั่งเนี้ย
ไม่ได้มาทางไม่ได้มาทางนี้ มีแต่มอไซค์ว่ะ
คือถ้ามันข้ามถ้าข้ามฝั่งก็ต้องเห็น
มึงก็ไม่นี่กูไม่ประตูเล่นใส่ปะ
ผมไปดูที่เสาก็ได้ ปักเสา
ครับมีรถไหม
อืม
มีบีบิ๊กฟุตบีบิ๊กฟุต
ไปรถ ถ้าเสาก็น่าจะไปเสาเนี้ยมาร์กแดงมั้ง
อืมไปอ๋อเดี๋ยวผมไปเสานี้กัน
ไปบิ๊กฟุตตรงห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าตรงโดมมันเป็นมอเตอร์ไซค์
ไม่รู้มันไปเสาไหน
ไม่งมาทั้งสามตัวไม่เข้ามาสักตัวเลย
แอบก็ดี ดีก็เป็นทางรอดที่ดี อื่นก็ งงเลย
พี่เอาคุณนกไหม
อืมจ่ายคนเดียว
โอเคแล้วผมทิ้งคุณนกนะ
ผมแบบทางให้เล่นดู
เออถูกอีกแล้ว
มีคนเปิดของอ่ะ ยิงกันมั่วไปเลยตรงนี้
นี่ดักใช่ไหม
เคยมีมีบิ๊กฟุตมากกำลังไปบ้าน เอ๊ะ
Watch out!
อ่า ใช่ใช่บิ๊กฟุต
เหมือนบิ๊กฟุตไปไปบ้านชุบอะครับ
เต้
อ๋อนก
Awesome.
มีอีกนะ
เต็มเลย
เจ็บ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 
Awesome.
มามาเลยมาเลย
หมดป่ะ
ทีม
โอ้โหช่วยต่อสู้สี่ไม่
หมด
หมดฮะ
ได้สักตัวเลย <laughs> ขึ้นมาช่วยต่อสู้สี่
ได้ assist ไปก่อนได้ assist ไปก่อนมีอาก้าเอ็กทีด้วยนะครับ ในศพ
ผมมาใช้อย่างเปิดดีเลย
โอ้โหปืนจานยิงมันมากอะหมดแม็กเลยอะ เอ้าใครตกรถเนี่ย เอ๊ะไม่แอบ
โอเค
มีไทม์โฟนะ
โอ้
เฮ้ยเราอยู่กลางวงเลยว่ะ เฮ้ยเราหลังเราจะแหกไหมเนี่ย
รอสปริงไหม
ที่นู้นไม่เคลียร์เนาะ
เอ้ยตีนไม่เฮีย
ข้างหลัง
ยังครับ โอ้ยางแตกเฮีย
ไปเอารถเราไปเอารถของผมนู่นรถผมอยู่นู่นรถผมอยู่นู่น
ผมยิงเองเมื่อกี้
ตรงนี้กล่องนี้มีท้ายโฟ
Watch out!
ได้แล้วครับ
เออไม่ควรเล่น เอ็ม โฟร์ กับปืนจานใช่ไหมเพราะว่าปืนนิ่งเหมือนกันถ้าเทียบแล้ว
แล้วแต่ถนัดเลยจริงๆแล้วอ่ะ
ผมไปซื้อไปซื้อหมวกในออสปริงก่อน
โอ้ขอช้อปปิ้งก่อน ช้อปปี้ช้อปปี้ เป็น เอ เค ดีกว่า
ไม่มีตังค์ผมจะมาไหมเนี่ย มีตังค์อยู่บาทเดียว
เอาเงินไหมฮะแบ่ง
เอ่อ ซื้อยาน้ำให้หน่อยครับเอายาน้ำเอายาน้ำซื้อได้เท่าไหร่ก็เอา ยาเม็ดอะยาเม็ดอะ
เอาเช็คเอา ไป
I got supplies.
เอาเลย
เก็บจริงแล้วจริงแล้ว
เอาละโอเค
ตรงข้างตู้ หนึ่งสอง อีกหนึ่งเดี๋ยว
เอาเหลือห้าบาท
อืมยังอยู่ในวงของเรา
อืม วงไปกลับไปนู่นดิ
สมองเดือด
ขึ้นไปไอซ์เปล่า
สองดิ้ง
อืม จะขึ้นไปดูบ้านชุบนี้ไหมล่ะ
ไหน ก็อยู่ในไลน์นะ
โอ้ตกอีกแล้ว
ยี่ไม่มีสโมกว่ะใครมีสโมกขอแบ่งบ้างดิขอแบ่งสักลูกหนึ่ง
ได้ได้ได้มามา
ไม่มีเหมือนกัน
เมื่อกี้ผมเหลือห้าบาทผมซื้อสโมก
เราลืม
ขอแบ่งลูกหนึ่งขอแบ่งลูกหนึ่ง
ไม่ก็ประจำการตรงนี้ก่อนก็ได้ ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบคน
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ไอ้ดรอปลงตรงนี้อ่ะไอ้ดรอปลงเนี้ย
Watch out!
อืม
มีรถอยู่คันเดียวนะใช่ไหม
อืมแล้วรถมันซ้อนสองด้วยอีกอีกสองก็ต้องหลังแหกอ่ะ
ครับ บิ๊กฟุต
ลองดู
บ้านชุบ
Marked a
kill feed
มีรถเหรอ
vehicle.
ลองดู kill feed ดูดิว่าเอ้ยวงไปนู่นว่ะสาวชุบป่ะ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 
กูดูวงดิ
มันไปเกลือแล้วกัน
เราไปเล่นไหนอ่ะ
ไปป่ะแชมป์ป่ะ ขึ้นเคลียร์ขอบวง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ได้ดิ
ช่วยดูหน่อยนะมุมมองไม่เหมือนกัน
ได้ผมคือผมนั่งปุ๊บผมเตรียมยิงเลยเนี่ยคนนั่งอ่ะ
ถึงเขาว่า iPad มันจะได้มุม
มุมสูง
มุมสูงตัวโทรศัพท์จะได้มุมมุมยาวอะ
ใช่ใช่ครับ คือ
เล่นในบ้านไหมเล่นบ้านไหม
ระยะ
โอ้โหบิ๊กฟุต
ระยะร้อยเมตรไม่ต้องเพ่งไม่ต้องเพ่งศัตรูอะครับก็คือเห็นแบบเห็นไกลๆเลย
แต่ถ้าโทรศัพท์มันจะได้มุมยาวใช่ไหม
อืมมุมข้าง
โทรศัพท์ มุมยาวผมไม่แน่ใจแต่รู้ว่าระยะประชิดมุมโทรศัพท์ได้เปรียบมาก
เนี่ย ก็ ก็คือยืดไปออกข้างมากกว่า
ๆเหรอ อืม
รอปรับมุมมองอ่ะ
แต่ผมว่า แต่ผมปรับอยู่แล้วไงปรับให้มันกว้างกว่าเก่าอยู่แล้วอ่ะเห็นตูดอ่ะเห็นตูดตอนวิ่งอ่ะ
อืมใช่
เหี้ยหลังหลังไม่เคลียร์ว่ะเดี๋ยวขอดูหลังก่อนนะ
ไม่ใช่สองตัวเมื่อกี้เหรอหลังอะ
แต่ เออ
ที่ขับรถมามันสองตัวนี่
สองตัวเหรอไม่ สี่ตัว
อืม
ไม่ไม่ซีซีผีทั้งทั้งตีเลยผมยิงไปสองอันด้านหลัง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่ามันขึ้นเพราะว่ามันขึ้น
ผมก็ยิงสอง
อันนั้นมัน
ว่า
ทั้งตี
บอกว่าช่วยช่วยทีมสี่อ่ะ เมื่อกี้แนวของผมอ่ะบอกขึ้นว่าช่วยทีมสี่
นี่
assist สี่
ในคนละตีกันกับอันนั้น
ที่ป่ะที่สมายนี่ป่ะที่ยิงเมื่อกี้
บ้านสองหลัง
ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้บ้านสองหลัง
ไม่ได้จำไม่ได้จำชื่อเลยครับ
ที่ผมก็ลืมดูเนี่ยเนี่ยสมายที่โดนยิงเนี่ยไอ้สมายที่โดนยิงเนี่ยเนี่ยนะ
ไม่เคยจำเหมือนกัน
ใช่ไหมตีพม่าไหมไหม
ตายได้เฮีย
อ๋อยืดเสาก็ดี
อย่าลืมพารถมานะ
สวยครับ
อันนั้นสั่นไหมพี่
จำ
หลังไม่น่ามีแล้วล่ะ
โอ้กระตุกอีกแล้ว
นอนเต็มเลย ไม่น่ามีแล้วเรามาจากหลังเมื่อกี้
เฮ้ยมีรถมีรถบิ๊กฟุตมีรถบิ๊กฟุตฮัลโหลใครขี่บิ๊กฟุตอ่ะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ
Watch out!
ระเบียงบ้านนี่น็อกทิ่มไหมทิ่มไหมจะทิ่มไหมแต่ว่าไม่รู้ดิ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เต้เหรอเสียงเมื่อกี้ได้ขี่
ไม่หรอก
เอาเหรอ
ได้ขี่นะเมื่อกี้
Watch out!
ระเบียงบ้านเนี่ยน็อก
ตกใจหมด
ก็เมื่อกี้ได้ขยับไปฟุต บ้านล่างเหรอ
ได้ครับ
โล่งจัดหรอบนเขา สี่ตัวถ้ามันขึ้นมาด้านข้าง โล่ง
เฮ้ย
Watch out!
ในบ้านมีสองตัวนะน่าจะชุบมันได้แล้วแหละ
ครับ
หลังมีป่าวะเนี่ย
เราปักหลักตรงนี้แล้วกัน
ผมผมผมรอเคลียร์หลังจาก ฮอสปริงนะ
Marked a location.
ที่นี่ใช่ไหม
เด็กอยู่บน
อ๋อ
มันวิ่งเนียนมากวะ
เดี๋ยวรอ
โอเค
รอรอวงประชิดก่อน
เรามีรถเราขยับได้
เน็ตไปหนึ่ง เน็ตไปสอง
Awesome.
สวยครับผม
Awesome.
ฮะ
ไอ้ตัวนี้ตายเลยนะพี่ ไอ้คน คราวนี้เหลือตีบ้านคู่นะ
โอ้แต่วง
ขยับรถ
บ้านคู่อยู่ที่หน้าต่างหนึ่งตัว
เฮ้ยมันมีเศษนะ
ต้นไม้นู่นน็อกหนึ่ง
แล้วชิดบ้านไหมเนี่ย หรือว่ารอก่อน
ไม่ไม่ไม่มันมันมีสองตีมันมีสองตี
ไม่ต้องก่อนไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น็อกหนึ่งนะ
ข้างบ้านตัวหนึ่ง
Marked a location.
ผมจอด โอเคผมจอดรถหลังบ้านแล้ว
เราอยู่ในวงไม่เป็นไร
มันยิงกันอยู่วะ
เอาเดี๋ยวเพื่อนไม่มีใครมาชุบกันนะ
เออยิงผมยิงผม
ยิงผมด้วยฮะ
ตรงไหนวะ
อืม ฝั่งเคซี่เลย
เหมือนในโกดังมาไม่รู้
ฝั่งโกดังเหรอ
อันนั้นนั่นที่ขึ้นมากันคือมันน็อกอยู่นะ
สามรัว
ไม่ได้สักตัวเลยตอนเนี้ย
โอเคสวัสดี
สวย
เดี๋ยวฝั่งซ้ายต้องเข้าวงมาแน่นอนเลยอ่ะ
เหลือสองตัวไม่ใช่เหรอ
อันนี้
Watch out!
ตรงนี้ระเบียงระเบียงหน้าหน้าต่าง มีซ้ายหนึ่งกับบ้านหนึ่งอ่ะเออพอดีเลยอย่างนั้นหนึ่ง
อืมผมชิด
โอ้ย
บ้านใช่ไหมมา
ครับบ้านหนึ่ง
สวย
โอเคครับคราวนี้เหลือซ้ายไม่อยู่ตรงไหนนะ
Watch out!
โซนเนี้ยไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่า
ต้องเดินมา
มันอยู่ในวง
ตัวไหน ดูรถสิ
โอเค ใครมีรถบ้างอ่ะ
เนินต่ำเลยเนินต่ำเลย
Marked a location.
โอเค
หวานนะ
เจ็บว่ะ
เจอป่ะเจอป่ะ
เน็ตก่อนหนึ่ง
เหลือครึ่งหนึ่งอะรถผมไม่อยากวิ่งเลย
เน็ตไปสอง
ห้องน้ำเปล่าห้องน้ำเปล่า
ก็คิดอยู่
ไม่รู้ดิ
มาผมขับแล้วกัน
ปาไฟไปเอ้ยปาไฟไปห้องน้ำ
ขอบคุณ
ผมว่า
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ห้องน้ำไม่ใช่
ว่านี่นะ
ห้องน้ำนี่เนินนี่เนินนี่
Watch out!
อืมไอ้เหี้ย
Awesome.
อืม
อย่างนี้ก็เรียกกระทืบ
เรียกไม่ถูกอะสิ
อย่างนี้ก็เรียกกระทืบ
<laughs>
We're the best.
ไอ้ตรงนี้มีร่องอยู่นี่หว่า
Number one.
อยากในร่องมันได้เลย
อย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกรุมอย่างนี้เขาเรียกกระทืบ
ต้องอย่างนี้แหละ พลัง พลังหมาหมู่
เอ้ยไม่มีใครไม่มีใครเรียกถูกเรียกนี่หว่าของเราใช่ไหม
จะเหยียบแล้วมันก็ลนแหละเมื่อกี้ <laughs> โยกซ้ายโยกขวา
เดี๋ยวดูสิ ได้ตัวเดียวเอง
assist นะ assist
ไหนดูดิดู assist ดิ assist สี่ <laughs> assist ตีเมื่อกี้แหละตีรถ รถบิ๊กฟุตอะแหละ